สวัสดีครับนี่ครับวันนี้พามาชมไก่วัยรุ่นนะครับขึ้นใหม่นะครับ ก็จะมี วัยรุ่นขึ้นใหม่นะครับเป็นชั้นหลานแสนกลนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นะฮะก็สองตัวสีแดงๆนะครับขนเยอะๆปุยๆหนึ่งครับ ไก่ประมาณหกเดือนนะครับทั้งสองตัวนะครับยังไม่ได้อายุเยอะนะครับหางก็ยังไม่ออกนะครับนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ข้างในกรงนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ฮะก็จะเหลือแค่นี้ครับตอนนี้ไก่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ทำได้น้อยครับฤดูนี้นี่ครับตัวนี้วิ่งสวยเลยครับให้ดูแบบชัดๆตัวนี้โครงสร้างดีอยู่นะครับ นะครับ รอยก็น่าจะ สองหกสองเจ็ดได้อยู่ครับถ้า มีหัวอาหารให้นะครับ นะฮะ ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นทรงนี้นะครับไก่ พวกนี้จะเป็นแสนกล แดงหล่อนะครับพวกนี้นะครับนี่ฮะ แสนกลแดงหล่อนะครับ ลอย เอ่อสองห้าครับสองสามสองสองสี่สองห้าน่าจะได้ครับตัวนี้ นะครับสองสี่สองสามสองสี่นะครับแต่จะออก เหมือนเตี้ยนะครับตัวนี้นะครับก็พูดกันตรงๆนะครับ โอเค นี่ฮะตัวนี้ก็จะสูงอยู่นะครับก็ยังไม่เต็มนะครับไก่ห้าเดือนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ห้าเดือนนะครับตัวนั้นประมาณหกเดือนนะครับโอเค เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่งครับ สนใจก็ค่อยแจ้งผมมานะครับ นี่ฮะก็ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับก็จะเป็นตัวนี้ นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่ฮะ ก็ประมาณห้าเดือนนะครับตัวนี้ ไอ้ห้าเดือนนะครับแต่ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ห้าเดือนแต่ว่าตัวใหญ่ นะครับเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับหลานแสนกล นะครับแดงหล่อนะครับพวกนี้นะครับแสนกลแดงหล่อชัดเจนเลยนะครับ ก็สนใจก็ ทัก inbox ถามผมเข้ามาได้นะครับแสนกลแดงหล่อ นะฮะ ก็มีเหลือไม่เยอะแล้วนะครับก็ ทำสายพันธุ์นะครับ ได้นะครับสำหรับพวกนี้นะครับ สำหรับใครคนที่ไม่มีกำลังพอนะครับก็ เอาชั้นหลานไปทำก็ไม่เสียหายอะไรนะครับก็พัฒนากันไปครับ โอ้โหแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้วสวัสดีครับ